สำหรับใครนะครับที่ต้องการมังกรสวยๆนะครับหรือว่ามังกรอีเวนต์สวยๆมังกรโหดๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านของผมนะครับโดยเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Pxlz นะครับ Dragon Shop X นะครับ ผมแล้วเข้าไปที่เพจนะครับจะมีมังกรสวยๆให้เลือกมากมายนะครับ
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเดิมอะช่องพอซีนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่เรานะผมห่างหายกันไปนานมากเลยนะเพื่อนๆก็คือเกม Dragon Adventure นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นเกมที่เพื่อนๆหลายๆคนนะผมน่าจะเคยเล่นกันมาแล้วก็อาจจะลืมมันไปหรือว่าเลิกเล่นมันไปแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ได้มีการอัปเดตมานานมากๆนะน่าจะประมาณ 4-5 เดือนเลยนะครับผมแต่ว่าเมื่อ 3-4 วันนี้นะครับผมก็มีข่าวดีออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือเกม Dragon Adventure นะครับผมก็จะกลับมาอัปเดตแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีอัปเดตยิบๆย่อยๆนะผมเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตใหญ่นะผมเข้ามาตามหลังนะก็คาดว่าน่าจะรอกันอีกแป๊บหนึ่งนะผมก็น่าจะได้เล่นอัปเดตใหม่กันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นอัปเดตที่น่าจะทำให้ Dragon Adventure เนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกเกมเลยก็ว่าได้นะเพื่อนๆประมาณนี้แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอันดับของมังกรนะเพื่อนๆที่มีความหายากนะผมมากที่สุดในเกมเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมด7อันดับที่ผมเตรียมมานะครับแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะผมกดไลค์นะผมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมาค่อนข้างจะนานนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆลืมช่องของผมไปหรือยังนะผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อนๆโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยเพื่อนๆในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียงอันดับนะเพื่อนๆ7อันดับมังกรที่หายากที่สุดในเกมเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่อันดับ7กันก่อนเลยครับเพื่อนๆ อันดับที่7นะผมก็จะมีชื่อว่าเจ้าสกายลิกนั่นเองนะเพื่อนๆเจ้าสกายลิกนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นมังกรนะครับผมของอีเวนต์อีสเตอร์นั่นเองนะครับผมหรือว่ากิจกรรมเดียวกับเจ้าอลันกาหรือว่าบันนี่ที่เราเรียกกันนะเพื่อนๆเจ้ากระต่ายนั่นเองนะครับผมเจ้าสกายลิกนะครับผมตอนแรกนะก็เป็นมังกรที่เขาแจก1ตัวต่อ1 ID นะเพื่อนๆก็คือให้ทำ quest นะครับผมในอีเวนต์อีสเตอร์นะครับผมแล้วเราก็จะได้เจ้าสกายลิกมา1ตัวนะเพื่อนๆตอนนั้นก็ค่อนข้างจะฮือฮานะเพื่อนๆก็คือเหมือนจะหายากนะครับผมแต่ว่าพอมา phase 2เนี่ยก็คือที่เอาเจ้าบันนี่เข้ามาเนี่ยก็กลายเป็นแบบเจ้าสกายลิกเนี่ยก็คือเป็นตัวย่อยนะครับผมเป็นตัวย่อยของกระต่ายนะเพื่อนๆก็เหมือนแบบตัวเกลือของไข่นั่นเองนะเพื่อนๆตัวอะไรก็จะเป็นเจ้ากระต่ายหรือว่าเจ้าบันนี่นั่นเองนะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมหน้าตาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเก็บสะสมมันอยู่นะผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าก็ค่อนข้างชอบตัวของมันนะเพื่อนๆเพราะว่าหน้าตามันค่อนข้างจะดูดีน่ารักนะเพื่อนๆทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะผมนี่เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นมัด5นะเพื่อนๆไก่1,500นั่นเองนะผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเก็บสะสมเนี่ยก็สามารถสะสมได้นะเพื่อนๆเพราะว่าในตลาดเนี่ยราคามันไม่ได้สูงมากนะครับผม แล้วก็อันดับที่6นะเพื่อนๆอันดับที่6ก็มีชื่อว่าเจ้าเฮกซาเลียสนั่นเองนะเพื่อนๆตัวนี้นะผมขอไปด้วยนะผมเพราะว่าตอนนี้นี่ก็คือไม่มีของให้ดูนะเพื่อนๆก็ให้ดูรูปกันไปก่อนนะเพื่อนๆเจ้าเฮกซาเลียสก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็เจ้าเฮกซาเลียสนี้นะผมจะอยู่ในอีเวนต์โซสติกนั่นเองนะเพื่อนๆโซสติกก็จะเป็นอีเวนต์เดียวกับเจ้าโซล่าริซันนะผมประมาณนี้นะเฮกซาเลียสนี่ก็จะเป็นคล้ายๆตัวเกลือของไข่นะผมประมาณนี้นะเพื่อนๆแต่ว่าในความเกลือของมันเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัว rare อยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าหลังจากหมดอีเวนต์ไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถหาได้แล้วนะผมเหมือนเจ้าสกายลิกนะเพื่อนๆที่ถึงจะเป็นตัวเกลือเนี่ยหมดอีเวนต์ไปก็ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้ถูกมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะเพื่อนๆก็สามารถจับต้องได้นะครับผมสามารถเก็บสะสมได้นะเจ้าเฮกซาเลียสก็จะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะเพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะชอบมันนะผมเพราะว่ามีขนาดตัวที่ใหญ่แล้วก็แบบปีกใหญ่มากๆนะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่5กันเลยครับเพื่อนๆ อันดับที่5นะผมก็คือเจ้ามังกรค้างคาวของเราหรือว่าไดซูว่านั่นเองนะผมเป็นมังกรของอีเวนต์ฮาโลวีน 2020 นะเพื่อนๆหรือว่าของปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัว rare ประจำไข่ฮาโลวีนของปีที่แล้วนะเพื่อนๆก็จะมีเจ้าพัมคินนะผมกับสเกลเลเตอร์นะผมที่เป็นตัวเกลือนะผมแล้วก็จะมีเจ้าไดซูว่านะผมที่เป็นตัว rare ของไข่ฮาโลวีนนะเพื่อนๆหน้าตาของไข่ฮาโลวีนเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆมีออร่าเหมือนที่ผมเคยทำคลิปแล้วบอกให้เพื่อนๆแบบเก็บไว้นะผมก็จะประมาณถ้าใครถือในตอนนี้ก็คือถือว่าเท่มากนะเพื่อนๆก็คือแบบมีออร่าด้วยนะผมและรูปร่างไข่ก็ค่อนข้างเท่นะผมตัวเจ้าไดซูว่าเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆเป็นค้างคาวนะผมอันนี้ผมก็ใส่ของตกแต่งมันไปด้วยนะผมของอีเวนต์ฮาโลวีนส่วนเรื่องราคาในตลาดเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะเพื่อนๆไม่ถึง1ล้านนะผมไม่ถึงนะสำหรับใครที่อยากเก็บสะสมนะก็สามารถสะสมได้นะเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับผม อันดับที่4นะครับผมอันดับที่4นี้ก็คือเฟล่านั่นเองนะเพื่อนๆเจ้าเฟล่าเนี่ยก็จะอยู่ในอีเวนต์วาเลนไทน์ของปี 2020 หรือว่าเมื่อต้นปีของปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆในอีเวนต์เนี่ยก็จะให้ประมาณว่าเก็บคุกกี้นะครับผมให้ครบนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีไข่เกิดใน map ให้เราอ่ะบินแข่งกับคนใน map นะผมบินหาไข่นะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ในความหายากเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่หายากพอสมควรนะเพื่อนๆเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเกมก็ยังไม่ค่อยดังมากนะเพื่อนๆประมาณนี้เลยก็เลยทำให้คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีนะผมแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ rare มากที่ขนาดแบบตัวอื่นๆที่แบบเป็นตัว rare ของไข่นะเพื่อนๆเพราะว่าเจ้าเฟล่าเนี่ยก็คือถ้าเราได้ไข่มันมาเนี่ยก็จะฟักออกมาเป็นเฟล่าได้ 100% เลยนะครับผมไม่ต้องสุ่มนะเพื่อนๆเจ้าตัวนี้ในตลาดเนี่ยราคาก็จะประมาณ2ล้านนะผมถึง5ล้าน coin นะครับผมประมาณนี้เลยอาจจะมีเกินนิดหน่อยนะผมก็อยู่ตามระดับของสีหรือว่าธาตุนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อันดับที่3นะผมก็คือเจ้าโทสเนอร์ของเรานั่นเองนะผมหรือว่าไอซ์ไวเวิร์นนะผมที่เขาตั้งขึ้นมานะเพื่อนๆประมาณนี้หรือว่าเจ้างาช้างอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆหลายๆคนเรียกนะผมประมาณนี้เลยหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเจ้าไอซ์ไวเวิร์นเนี่ยก็จะได้รับจากกิจกรรม Winter นะผม 2019 นะผมเป็นอีเวนท์ที่นานมากๆเลยนะผมมาก่อนวาเลนไทน์อีกนะฮะเจ้ากิจกรรม Winter นะผมก็จะมีขึ้นมานะผมในช่วงเวลาคริสต์มาสนะผมของปี 2019 นะเพื่อนๆเจ้า Ice Wyvern เนี่ยสามารถรับได้จากไข่ Winter Egg นะเพื่อนๆส่วนไข่ Winter Egg เนี่ยสามารถรับได้นะผมจากกิจกรรมในกิจกรรมนะผมเขาจะมีบอสนะเพื่อนๆใน map Tundra นะผมบอสขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเนี่ยต้องไปตีบอสนะเพื่อนๆแล้วก็หลังจากที่ตีบอสเสร็จเนี่ยของก็จะตกนะเพื่อนๆแล้วก็ให้เราเนี่ยไปแย่งเก็บกับคนอื่นนะเพื่อนๆใครโชคดีเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเจ้าไข่ Winter Egg นะเพื่อนๆแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยต่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปตีนะผมก็จะไม่มีโอกาส drop เจ้าไข่ Winter Egg แล้วนะครับผมก็คือหมดระยะเวลากิจกรรมของมันแล้วนะเพื่อนๆประมาณนี้ส่วนราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ3ล้านนะผมถึง10ล้านเลยนะเพื่อนๆก็อยู่ที่เรื่องของสีแล้วก็ธาตุด้วยนะเพื่อนๆถ้าสีแบบพวกโอริโอหรือว่าสีล้วนสีขาวล้วนอะไรประมาณนี้ก็ราคาจะสูงสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลย มาที่อันดับที่2แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือลองที่จะหายากที่สุดในเกมแล้วนะครับผมก็คือเจ้าบันนี่ของเรานั่นเองนะเพื่อนๆก็เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเจ้าบันนี่เนี่ยมันหายากมากๆเลยถึงเราจะเห็นมันในหลายๆที่นะผมเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแบบคนอื่นที่เอาออกมาโชว์นะผมบ่อยๆนะก็ไม่แปลกนะเพื่อนๆแต่ว่าคือตัวมันเนี่ยหายากจริงๆนะครับผมหน้าตาของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆเจ้าบันนี่นะผมสามารถรับได้นะผมจากกิจกรรมอีสเตอร์นั่นเองกิจกรรมเดียวกับเจ้าสกายลิกนะผมเจ้าบันนี่นะผมก็จะเป็นตัวที่ rare ประจำไข่ Easter egg นะเพื่อนๆ Easter egg เนี่ยก็สามารถรับได้จากกิจกรรมอีสเตอร์นะผมของ 2020 นั่นเองนะเพื่อนๆส่วนเจ้าบันนี่เนี่ยก็จะมีจำกัดจำนวนเพียงแค่ 6-8,000 ตัวเท่านั้นนะเพื่อนๆก็คือทั่วโลกเนี่ยจะมีมันแค่ 6-8,000 ตัวเท่านั้นนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะผมที่ค่อนข้างจะมีเงินเนี่ยก็จะชอบสะสมเจ้าบันนี่ตัวนี้นะครับผมเพราะว่ายิ่งนานวันเนี่ยก็คือมูลค่ามันยิ่งเพิ่มนะผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันตัวละ 5M 6M เองนะครับผมตอนนี้ปัจจุบันก็ 14-20M แล้วนะเพื่อนๆก็ขึ้นอยู่กับสีนะผมธาตุแล้วก็ลูกตานะผมเห็นไหมอันนี้ที่ผมใช้เนี่ยตามันจะเปลี่ยนสีได้นะผมอันนี้เขาเรียกว่า Legendary Eye นะเพื่อนๆต่างประเทศเขาเรียกกันนะผมก็คือตาที่แบบสามารถเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่หายากอันดับ2ของเกมนะเพื่อนเพราะว่ามีจำนวนจำกัดด้วยแล้วก็เป็นตัว rare ประจำไข่ด้วยนะผมแล้วก็เป็นตัวอีเวนต์ด้วยนะเพื่อนๆประมาณนี้เลยก็คือตอนนี้เนี่ยไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมก็คือต้องหาซื้อจากในตลาดเท่านั้นนะผมราคาก็จะประมาณ 14-20M นะผมก็ขึ้นอยู่กับสีแล้วก็ธาตุหรือว่าลูกตาประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็มาที่อันดับ1นะผมไฮไลท์ประจำคลิปเลยนะครับเพื่อนๆอันดับ1ของเราเนี่ยก็คือเจ้าโซล่าลิซอนนั่นเองนะผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะผมแต่ว่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหน้าตาของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าปีกนี่กว้างมากนะเพื่อนๆก็คือเป็นตัวที่หายากที่สุดในเกมแล้วนะครับผมสามารถรับได้จากกิจกรรมโซสติ๊กนั่นเองนะเพื่อนๆกิจกรรมเดียวกับเจ้าเฮกซาเลียสเจ้าโซล่าลิซอนเนี่ยก็จะมีจำกัดนะผมอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 ตัวทั่วโลกเลยนะเพื่อนๆก็คือหายากกว่าเจ้าบันนี่เนี่ยประมาณ2เท่าเลยนะครับผมน้อยคนมากๆนะผมที่จะมีมันนะเพื่อนๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ด้วยว่ามีเจ้าตัวนี้อยู่ในเกมนะผมเพราะว่าหาดูยากนะผมไม่เหมือนกับเจ้าบันนี่ที่หายากแต่ว่ามีหาดูได้ง่ายนะผมเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือน้อยคนมากๆนะผมที่มีนะเพื่อนๆแล้วตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันก้าวกระโดดไปอีกนะผมก็เลยแบบมีคนที่มีมันเนี่ยน้อยมากๆนะผมเจ้าโซล่าไลซันนี้นะผมในตอนนี้ก็คือหาไม่ได้แล้วนะครับผมก็เหมือนกับเจ้าทั้ง7ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือหาไม่ได้แล้วนะครับผมส่วนเจ้าโซล่าไลซันเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะเพื่อนๆประมาณนี้เลยราคาของมันในตลาดเนี่ยเมื่อก่อนนะผมราคาอาจจะอยู่ที่ 20M นะผมถึง 30M แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือราคานะผมกระโดดไปที่ 50M นะผมถึง 70M เลยทีเดียวนะเพื่อนๆราคาเนี่ยกระโดดมากนะผมก็คือในตอนนี้เนี่ยต่อให้มีเงินนะผมมีเงินถึงนะเพื่อนๆก็คือยังหายากนะผมก็คือแบบมีเงินก็แทบจะซื้อไม่ได้เพื่อนๆก็คือหาคนที่แบบขายมันเนี่ยยากมากนะผมแต่ว่าถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ลองไปดูที่เพจของผมได้นะเพื่อนๆบางทีเนี่ยก็อาจจะมีมาขายนะเพื่อนๆราคาเนี่ยตัวละ250 บาทเท่านั้นนะผมอันนี้ก็ขอขายของสักนิดหนึ่งนะผมก็คือแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างจะอลังการนะเพื่อนๆทั้งเป็นตัวที่แรงที่สุดในเกมนะผมแล้วก็เรื่อง stat เนี่ยก็เก่งนะเพื่อนๆสามารถใช้ฟาร์มได้นะผมตัวนี้ใช้งานได้ด้วยแล้วก็ rare ด้วยนะผมบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ซะด้วยนะผมถ้าเอาไปยืนเทียบกับเจ้าบันนี่เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าบันนี่ rare กว่านะผมแต่จริงๆคือโซล่าไลซันนี่คือซื้อบันนี่ได้ 3-4 ตัวเลยนะผมประมาณนี้แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะผมที่ชอบมาถามในเพจนะเพื่อนๆว่าทำไมมังกรอีเวนต์เนี่ยมันถึงแพงนะผมก็คือจะตอบสั้นๆเลยนะผมว่าก็คือมังกรอีเวนต์เนี่ยมันหนึ่งเลยนะครับผมก็คือเป็นตัวที่หาไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆก็คือหมดอีเวนต์แล้วเนี่ยมันก็จะไม่กลับมาอีกเลยนะครับผมหรือว่าเขาอาจจะเอากลับมาในอีเวนต์ปีหน้าเนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนะเพื่อนแต่ว่าในเรื่องของการหาในระยะเวลาทั่วไปเนี่ยก็คือมันจะหาไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็2เนี่ยก็คือมันเป็นตัวที่ผสมพันธุ์ไม่ได้นะเพื่อนๆก็คือมังกรอีเวนต์ทุกตัวเนี่ยมันจะผสมพันธุ์ไม่ได้นะผมอย่างเจ้าโซลาริซันเนี่ยดูนะฮะปกติมันจะมีช่องผสมพันธุ์ตรงนี้นะเพื่อนแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะโดนปิดไว้นะผมเขาจะบอกว่าอีเวนต์ dragon เนี่ยไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นะผมเพราะว่าอีเวนต์ dragon หรือว่ามังกรในกิจกรรมเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะจำกัดจำนวนมันเอาไว้นะเพื่อนๆก็คือลองคิดสั้นๆว่ามังกรทั่วไปเนี่ยสามารถผสมพันธุ์ได้ใช่ไหมฮะสมมุติมี1คนเนี่ยมีเจ้า มังกรสายพันธุ์เดียวเนี่ย2ตัวนะผมตัวผู้กับตัวเมียนะแล้วก็เอามาผสมพันธุ์กันนะครับผมก็คือมันจะงอกเงยมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็คือจำนวนของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะผมก็คือจะทำให้มูลค่าของมันเนี่ยลดลงนะครับผมแต่กับมังกรกิจกรรมเนี่ยมันไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นะผมแล้วก็ไม่สามารถหาได้ด้วยนะครับผมก็คือจำนวนของมันเนี่ยหลังจากหมดกิจกรรมเนี่ยจำนวนของมันก็จะล็อกไปเลยนะเพื่อนๆก็คือมันจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้นะผมจึงทำให้มันเนี่ยมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมแล้วก็มีราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะผมเพราะว่าก็จะมีพวกที่เก็บสะสมเจ้าพวกนี้ด้วยนะผมก็คือเขาเนี่ยซื้อไปแล้วเขาก็ไม่ขายนะผมก็จะทำให้จำนวนของมันเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆด้วยนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมที่ผมพูดมาเนี่ยก็น่าจะคลายข้อสงสัยของเพื่อนๆหลายๆคนได้เลยนะผมก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะผมที่มีมังกร rare เนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อของคนอื่นนะผมที่เอามังกรแบบ rare น้อยกว่าหรือว่ามังกรทั่วไปเนี่ยมาแลกกับมังกรอีเวนต์ของเรานะผมก็ลองเปรียบเทียบมูลค่ากันดูนะเพื่อนๆแล้วก็ในเรื่องของการลงประมูลหรือการขายเนี่ยก็ลองคิดราคาดูดีๆนะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีนะเราอาจจะขายในราคาที่ถูกเกินไปนะเพื่อนๆจริงๆคือมันสามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่านั้นนะครับผมประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยขอขายของนิดนึงนะผมสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้มังกรอีเวนต์หรือว่ามังกร rare เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่เพจของผมนะผมพิมพ์ไปใน Facebook ได้เลยนะผมว่า Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆแล้วก็กดเข้าที่ลิงก์หน้าเพจนะเพื่อนๆจะมี2เกมนะผมในตอนนี้ก็คือ Dragon Adventure กับ Creature of Sonaria นะเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ Dragon Adventure นะผมแล้วจะมีมังกรอีเวนต์มากมายเนี่ยให้เพื่อนๆได้เลือกหน้าเพจกันเลยนะครับผมและถ้าใครสนใจสายพันธุ์ไหนเนี่ยก็สามารถส่งรูปนะผมไปในแชทของเพจได้เลยนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานเนี่ยคอยตอบเพื่อนๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อนๆประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปหน้านะเพื่อนๆตอนนี้ก็พยายามจะทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะผมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือไม่มีเวลาเลยนะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะผมก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะประมาณนี้เลยก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ